เอ็มเอาตัวเข้าหาเนทนิดนึงจ้ะ เอ็มตัวเข้ามาเออดี
มือระวังกว้างไว้เออ
ไลฟ์ไลฟ์ไลฟ์
ผมจะได้เอวแล้ว
เดี๋ยว
ผมค่ะ
หนูม้วน
ไอ้โหดร้าย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเก็บได้
ลองเฉยๆฮะทำไม่เป็น
คือปกติสองพันกับนะ
ดี
เออ โอ้แต่ละคนแซ่บเวอร์ เอาเอ็ม น้ำหยิกนมทำไมน้ำ
เออ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
วันนี้เนสเขา
ขออีก5ช็อตไหวปะคะพี่แพ้ว
หยุด
วันนี้เนสเขาเจ็บ
ได้ครับ
ตานะครับผมก็เลยได้ด้านเดียว
น้ำชิดขึ้นมาหน่อยเออเออ
ตาเดียวก็แซบได้
น้ำผ้าแบบอย่างเงี้ยหันมา
อ่าฮะ
เออดี คางลงนิดนึงอีกนิดเดียว
โอเคขออีกสัก5ช็อตเนาะ
มา
ต้องปล่อยแล้วจริง
เรามีเวลาจำกัดนะฮะ
น้ำชิดมานิดนึงข้างนี้ตัวชิดนั่นแหละนั่นแหละดีหัวเยอะเยอะมา
ดี
โอเค
โอ้โหใครชนะเลิศครับผม
อ่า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  ไป
โอเค เดี๋ยว
สุดยอด
นั่งจิกเท้าตาม
คือหนูว่าคนเดียวเหมือนไซส์หนูหนึ่งคนเท่ากับมันสองคน
ไม่ใช่
น้ำอะไรครับน้ำอ้างอะไรฮะ
ก็ดูดิ
เหลืออะไรมั่ง
เหมือนสองคนเท่ากับ
เห ลืออันนี้เดียวค่ะ
เหลือใครต่อพี่
เหลือไบรท์เดี่ยวแล้วเธอกับไบรท์เธอมาคนแรกแต่กลับคนสุดท้ายถูกต้อง
ผมตลอดเลย
เย้
นี่แหวน
อ๋อเดี๋ยว
อันนี้แบบ
หนักมาก
กิโล
อันนี้เหมือนโซ่จักรยานเลย
หนักมาก
อุ้ยคอแดงนะลูก
มันหนักมากเลยค่ะ
โอ้ ทำไมไม่บอกพี่จะได้เอาออกบ้าง
มันหนักมากเลยอ่ะโอ้ย ร้องไห้เลยโอ้
อันนี้เอาออกไหมคะ
อ๋อยังจ้ะเหลือคนเดียวก่อน
อ๋อยังนะคะ
เอาถอดรองเท้า
นั่งดีๆนั่งดีๆเดี๋ยว
ตาเดียวว่าไงครับตาเดียว
เดี๋ยวเข้า
ไม่ว่าไงใครสบายดีค่ะ
สบายดีค่ะตาเดียว ตาเนสเป็นอะไรเป็นตากุ้งยิง
ตาเป็นหัวของยาย
ตาเป็นผัวของยายเหรอโอเค
ครบแล้วเนาะแหวนหนู
ก็แล้วแต่
bye bye แล้วเจอกัน
มาเดี่ยว
ว่าไงครับเอมว่าไงครับ
อะไรเอ่ยมาคนแรก
อะไรครับเหลือบ
เออ
ได้ค่ะเดี๋ยวลอง เสร็จแล้วครับผม
เสร็จแล้วเอาไปแบบปิ้งเลยค่ะ
เสร็จแล้ว
โอเค มา
ดูครับผมมาคนแรกแต่กลับคนสุดท้ายทุกงานเลย
เอาน่ะเป็นผู้เสียสละ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ใส่กับใครไม่ได้เลย
คือถ้ามันใหญ่เราขโมยไปได้วะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ใครขโมยคะน้ำขโมย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปไปไป
ไปค่ะ
บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
ไม่ค่ะชุดเราแต่ว่าต้องไปเปลี่ยน
นี่ตากล้องเราหล่อไหมฮะ
เดี๋ยวตากล้องมีแฟนคลับ
ไม่มีอะไรจะเล่นนะ
เดี๋ยวตากล้องมีแฟนคลับนะเฟ้ย
มา
เอาแชทหายไปไหนวะเนี่ย
สัญญาณไม่มี
เนี่ยตรงนี้เลยครับเดี๋ยวขาว
ขาวเรื่องหมดพี่
เนี่ย
เอ้ยระวังขาน้อง
อ๋อตรงนี้เลยใช่ปะตรงนี้
ให้ไป
จะใช้อีกแล้วพี่อ่ะ
ให้
ไม่
ไม่ใช่เหรอ
อย่างละ5 ช็อต
งั้นเอาออก
เอาออกเลยก็ได้เอาโต๊ะออกมา
ค่ะโต๊ะเอ็มน้ำไปเปลี่ยนที่นั่น
ปิดขอหน้าพี่ไบร์ทเหรอทำไงวะเนี่ยนึงนะ Flip down to stop or double tap to flip camera
ไกด์เดียว
ไม่เอา
ปะเน็ต
เดี๋ยวก่อนหรือจะให้ไบร์ทใส่แว่นด้วย
ผมต้องใส่แว่นด้วยเหรอฮะ
มีแว่นผู้ชายป่ะ
มันต้องเป็นเลนตลอดด้วยกันปะ
มัน จริงว่ะไม่มีว่ะ มีไหม
อาย
ใครอายล่ะ อะไรเอ่ยมาคนแรกคนแรกกับคนสุดท้าย
เนี่ยแหละได้ตื่นเต้นแล้วนะ
โอเคค่ะบอกว่าไม่เกิน7 นาที
ดี
ไม่โอ้ยอยู่เลยจ้ะ
โอ้ย strong inner มาแรงมาก
เย้
โอ้โหแซ่บสุดครับเนี่ย
โอ้โห
แว่นช่วยนั่นเอง
ปากได้ด้วยโอ้โห
ดีดี
ได้เลย
หน้าผมเหมือนตุ๊ดอ่ะ
เหมือนตรงไหนตุ๊ดยืนอยู่นี่
ฮะอ๋อตุ๊ดอยู่นี่เหรอ
หน้าเหมือนตุ๊ดหน้าไม่เหมือน
ดูตาเลย
ยังไม่ต้อง
ดี
ไม่ชอบ
ลองเล่นเฉยๆนะไม่รู้เล่นไม่ อย่าคาดหวังว่าจะได้เจออีกเลย
ไม่คุยกับใครเลย อัดวิดีโอเหรอ
ใช่
เอามีการปล่อยมาอีก หันข้างเราหันข้างได้นะ
ดีงามมาก
เนาะ
พอดีกว่านะไม่รู้จะทำอะไรต่อแล้ว
เก่ามาก
อันนี้ก็ดี
ดีเธอดี
ปังสุด
จริงหันข้างเมื่อกี้แล้วบอกเดี๋ยวมาหน่อยดีงาม
ลองก้มหน้านิดนึงเอออันนี้ด
ใช่ก้มนิดนึงสวย
ี
เฮ้ยเขาแต่งหน้าเธอสวยนะเนี่ย
อ่า
ดีมาก
ไปขอสปอนเซอร์แว่นตาทันปะ
ดีอันนี้สวยมาก
เฮ้ยไปขายแว่นตาทัน
เอานิ้วชี้แทนนิ้วกลางกัน แต่ขอแบบเดิมเลยนะ
พอแล้ว เดี๋ยวปิดก่อนปิดไงวะเนี่ย ไปละ
ดี
สวย
โอ้
เปลี่ยนนิ้วชี้เป็นกลางได้
ขยับออกมานิดนึงมาบังหน้า
ไม่ออก